คืนนี้ผีแดงจะหลอกเจ้าสัวสำเร็จหรือไม่เดี๋ยวไปชมกัน สปอยคู่วันนี้กับจอสปอยก่อนเตะประจำวันเสาร์ที่ 4 พฤศจิกายน 2566 นะฮะคืนนี้ก็โปรแกรมการแข่งขันถือว่าเลือกมาให้เฉพาะคู่ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะฮะก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางคืนนี้ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นกำลังใจในการทำคอนเทนต์ต่อไปด้วยคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เลยฮะขัดสวนได้ไม่ว่ากันนะฮะก่อนอื่นก็ขอฝากชุมชนสดชื่นของเราไว้ด้วยนะครับนะก็ใครสนใจเดี๋ยวจะให้ทางเข้าไว้ใต้คอมเมนต์ฮะ ก็ไปเลยกันที่คู่แรกคืนนี้นะฮะระหว่างฟูแล่มเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องบอกว่าคืนนี้ถ้าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังไม่สามารถเอาชนะได้ต้องบอกเลยว่าเก้าอี้เทนฮากร้อนอย่างแน่นอนนะครับเมื่อเปรียบเทียบขุมกำลังของทั้งคู่แล้วเนี่ยยังมองว่าทางด้านของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยังคงเหนือกว่าโอกาสที่วันนี้จะเบียดชนะได้มีความเป็นไปได้สูงครับนะจากสถิติการเจอกันข้อทั้งคู่มีโอกาสผลิตสกอร์ได้ทั้งฝ่ายฉะนั้นแล้ววันนี้มองว่าแมนยูน่าจะเบียดชนะได้ครับคู่นี้สปอยว่าแมนยูน่าจะเบียดได้ 2-1 ฮะ ส่วนคู่ต่อไปนะครับเราไปดูกันที่เบรนท์ฟอร์ดนะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับซึ่งต้องบอกว่าเวสต์แฮมเนี่ยโปรแกรมหน้ามีการแข่งขันกลางสัปดาห์รออยู่นะฮะก็คือทางด้านของยูโรป้าซึ่งมีความเป็นไปได้ว่าวันนี้เวสต์แฮมอาจจะไม่เน้นหนักอะไรมากนะเมื่อเทียบกับเจ้าบ้านนะที่2เกมล่าสุดก็เก็บชัยชนะมาทั้ง2เกมเลยค่อนข้างมีความมั่นใจเลยทีเดียวประกอบกับวันนี้ได้เล่นในบ้านด้วยโอกาสที่พวกเขาจะเบียดชนะได้มีสูงครับคู่นี้สปอยว่าเบรนท์ฟอร์ดน่าจะเบียดชนะได้ 1-0 ฮะ ปิดท้ายพรีเมียร์ลีกคืนนี้นะฮะระหว่างเชฟฟิลด์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของวูลแฮมตันเนี่ยต้องบอกว่าเชฟฟิลด์ครับเป็นทีมที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมานะฮะก็ต้องบอกว่ายังสอบไม่ผ่านนะครับเพราะว่ายังทำผลงานได้ไม่ดีสักเท่าไหร่นะยังหาชัยไม่เจอเลยนะครับวันนี้ต้องเจอกับทางด้านของวูลแฮมตันถือว่าก็เจองานหนักอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าวูลแฮมตันตอนนี้ก็เริ่มมีความมั่นใจอยู่ในระดับหนึ่งนะเพราะ4เกมพวกเขายังไม่เคยแพ้ใครเลยโอกาสที่วันนี้วูฟจะบุกมาเบียดชนะได้มีความเป็นไปได้สูงครับคู่นี้สปอยว่าวูลแฮมตันน่าจะเบียดชนะได้ 2-1 ฮะ ส่วนคู่ต่อไปนะครับเราข้ามไปดูกันที่บุนเดสลีกาเยอรมันนะฮะระหว่างฮอฟเฟนไฮม์เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเลเวอร์คูเซ่นนะครับซึ่งชั่วโมงนี้เนี่ยไม่มีใครหยุดความร้อนแรงโมเมนตัมของเลเวอร์คูเซ่นได้เลยทีเดียวนะฮะเพราะว่าผลงานของพวกเขาชนะติดต่อกันมายังไม่เคยแพ้ใครเลยนะครับแล้วก็โอกาสที่จะผลิตสกอร์ได้เนี่ยค่อนข้างมีความเป็นไปได้สูงครับเฉลี่ยแล้ว 2-3 เมล็ดมีอย่างแน่นอนนะครับคู่นี้มองว่าเลเวอร์คูเซ่นน่าจะเบียดชนะได้ 2-1 ไม่ก็ 3-1 ฮะ ส่วนคู่ต่อไปนะครับระหว่างไมนซ์ 05 จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาร์เบไลป์ซิกนะครับซึ่งต้องบอกว่าผลงานของเจ้าบ้านเนี่ยฤดูกาลนี้ถือว่าค่อนข้างย่ำแย่เลยทีเดียวนะครับยังสะกดชัยไม่เจอเลยนะครับเมื่อเทียบกับผู้มาเยือนอย่างอาร์เบไลป์ซิกนะครับที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยพวกเขาก็ถล่มโคโลนมา 6-0 นะครับถือว่าค่อนข้างมีความมั่นใจเลยทีเดียวนะแล้ววันนี้มาเยือนโอกาสที่วันนี้พวกเขาจะบุกมาเก็บ3แต้มได้เนี่ยค่อนข้างมีความเป็นไปได้เลยทีเดียวนะเพราะว่าแรงจูงใจของพวกเขาเนี่ยถ้าวันนี้เขาเก็บ3แต้มได้เนี่ยโอกาสที่จะขยับขึ้นไปอยู่อย่าง top four เนี่ยค่อนข้างมีความเป็นไปได้สูงฮะคู่นี้มองว่าไลป์ซิกน่าจะเบียดชนะได้ไม่ 2-1 ก็ 3-1 ครับ ปิดท้ายกันโชว์เซเรียอาคืนนี้เราไปดูกันที่ AC มิลานจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอูดิเนเซ่ฮะซึ่งวันนี้เป็นเกมในบ้านของ AC มิลานครับโอกาสที่พวกเขาจะสามารถเก็บ3คะแนนเนี่ยค่อนข้างมีความเป็นไปได้สูงเลยนะครับแล้ววันนี้เจอกับทีมอย่างอูดิเนเซ่ครับดูแล้วไม่น่าจะใช่งานยากสักเท่าไหร่ฮะถึงแม้ว่าฟอร์มของอูดิเนเซ่วันนี้เนี่ยนะครับจะทำได้ค่อนข้างอยู่ในระดับกลางๆนะครับวันนี้เจอทีมอย่าง AC มิลานดูแล้วน่าจะรอดยากครับคู่นี้สปอยว่า AC มิลานไม่ชนะ 1-0 ก็ 2-0 ครับ ก็จบกันไปนะครับสำหรับสปอย6คู่วันนี้นะฮะย้ำว่าตรงนี้เป็นเพียงแค่แนวทางให้นะที่เหลืออยู่ที่ท่านเอาไปตัดสินใจนะครับสำหรับชุดโครงการวันนี้ขออนุญาตให้เฉพาะในครอบครัวแล้วกันนะครับสำหรับใครที่อยากจะนำเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะเดี๋ยวจอนก็จะให้ทางเข้าไว้ใต้คอมเมนต์นะฮะทักกันเข้ามาได้เลยครับนะไม่มีค่าใช้จ่ายนะฮะการันตีความสดชื่นแน่นอนฮะสำหรับคืนนี้ขอทุกท่านดูบอลอย่างมีความสุขครับเฮงๆรวยแล้วเจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ